ขอต้อนรับสู่หมอภทรPodcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
เวลาเราไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยนะครับพอเห็นผลเลือดออกมาโดยเฉพาะค่าคอเลสเตอรอลหลายคนก็อาจจะงงๆกันใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงหนึ่งในความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยมากๆเลย เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหัวใจของเรานี่แหละครับ นี่แหละครับคือคำถามสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย ทำไมคนสองคนมีค่า LDL เท่ากันเป๊ะๆแต่ความเสี่ยงโรคหัวใจกลับไม่เท่ากันล่ะ เอาล่ะครับ เพื่อที่จะตอบคำถามนี้ได้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลย ว่าไอ้เจ้าผลตรวจคอเลสเตอรอลที่เราดูกันทุกปีๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันวัดอะไรกันแน่ และนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันครับ คือการตรวจเลือดทั่วๆไปเนี่ยเขาจะวัดปริมาณรวมของคอเลสเตอรอลหรือที่เราเรียกกันติดปากว่า LDLC แต่ประเด็นก็คือว่านั่นมันเป็นแค่ครึ่งเดียวของเรื่องจริงเท่านั้นเองครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ สมมติว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นเหมือนสินค้า ส่วนอนุภาค LDL ก็คือเรือที่ใช้ขนส่งสินค้าพวกนี้ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ความเสี่ยงจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าสินค้าทั้งหมดหนักเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่ามีเรือกี่ลำกันแน่ที่วิ่งอยู่ในกระแสเลือดของเรา แล้วพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ โอ้โห มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ คือคนสองคนเนี่ยสามารถมีค่า LDLC ที่ 100 เท่ากันเป๊ะๆเลยนะ แต่ความเสี่ยงนี่ต่างกันคนละเรื่องเลย ลองดูสถานการณ์นี้นะครับ คนหนึ่งอาจจะมีเรือลำใหญ่ๆอ้วนๆสักพันลำขนของได้เยอะ กับอีกคน มีเรือลำเล็กๆ จิ๋วๆ แต่มีตั้ง 2,000 ลำ ถึงแม้ว่าน้ำหนักรวมของสินค้าจะเท่ากันเป๊ะ แต่กลายเป็นว่าคนที่มีเรือลำเล็ก 2,000 ลำเนี่ยมีความเสี่ยงสูงกว่ามากๆเลยครับ ใช่แล้วครับ ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดที่พูดมาในภาพเดียวก็คือภาพนี้เลย LDLC หรือปริมาณที่เราวัดกันเนี่ย มันไม่เท่ากับ LDLP หรือจำนวนอนุภาคครับ นี่คือหัวใจสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลย การแยกสองอย่างนี้ออกจากกันได้คือกุญแจดอกสำคัญเลยครับ โอเค คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะนับจำนวนเรือพวกนี้ได้ยังไงล่ะ คำตอบก็คือ เราจะไปนับโปรตีนตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า apolipoprotein B หรือเรียกสั้นๆว่า ApoB ทำไมนะเหรอครับ ก็เพราะว่าบนเรือ LDL แต่ละลำเนี่ย มันจะมีโปรตีน ApoB เกาะอยู่แค่ตัวเดียวเป๊ะๆเลย ดังนั้นการนับจำนวน ApoB ก็เท่ากับการนับจำนวนเรือทั้งหมดแบบตรงๆแล้วนั่นเองครับ ง่ายๆแบบนั้นเลย แล้วการที่เราหันมาสนใจเจ้าตัวเลข ApoB เนี่ยมันสำคัญขนาดไหน ลองดูตัวเลขนี้สิครับ 90%คือมีงานวิจัยที่ชี้เลยนะครับว่าถ้าเรารักษาระดับ ApoB ให้ต่ำอยู่ตลอดชีวิตได้เนี่ย มันอาจจะช่วยลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจได้ถึง 90%โอ้โห นี่เป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับ มันบอกเราเลยว่าการป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย มันทรงพลังขนาดไหน เอาละครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าจำนวนมันสำคัญกว่าปริมาณ ทีนี้เรามาเจาะลึกลงไปอีกนิดนึงดีกว่า ว่าทำไมล่ะ เราจะไปดูกลไกการทำงานของผู้เฝ้าประตูคนสำคัญในร่างกายของเรากัน ซึ่งก็คือ ตับของเรานั่นเอง ปกติแล้วเนี่ยนะครับ ตับของเราเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นท่าเรือขนาดใหญ่เลย ที่ผนังของตับจะมีสิ่งที่เรียกว่าท่าเทียบเรือ หรือทางการแพทย์จะเรียกว่าตัวรับหรือ receptor อยู่เต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือคอยดึงเอาเรือ LDL พวกนี้ออกจากกระแสเลือดเพื่อเอาไปกำจัดทิ้ง แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือไม่ใช่ว่าเรือทุกลำจะสามารถเข้าเทียบท่าได้ง่าย ๆ นะ โดยเฉพาะพวกเรือที่มันลำเล็กๆ แน่น ๆ หรือมีรูปร่างผิดปกติไปเนี่ย พวกนี้มันจะเทียบท่ายากมากเลย ผลก็คือมันเทียบท่าไม่ได้ มันก็เลยลอยเคว้งคว้างอยู่ในกระแสเลือดของเรานานขึ้น แล้วลองคิดดูสิครับ ยิ่งมีเรือแบบนี้ลอยอยู่เยอะเท่าไหร่ ความเสี่ยงมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเลย ประโยคนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดจริง ๆ ครับว่าจุดที่เราควรจะโฟกัสเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนจากการดูแค่ปริมาณของคอเลสเตอรอลไปให้ความสำคัญกับจำนวนของอนุภาคที่ขนมันมา ซึ่งก็คือค่า ApoB ที่เราคุยกันนั่นแหละครับ พอเราเข้าใจหลักการเบื้องหลังทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นนั่นก็คือ แล้วตัวเลข ApoB ที่ว่าเนี่ยมันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ แล้วมีใครบ้างที่ควรจะให้ความสำคัญกับการตรวจค่านี้เป็นพิเศษ ตารางนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ดีขึ้นนะครับว่าค่า ApoB ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนเมื่อเทียบกับคนส่วนใหญ่ อย่างเช่น ถ้าเราดูที่เปอร์เซนไทล์ที่ 50 หรือค่ากลางเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 97 ก็หมายความว่ามีคนอีกครึ่งหนึ่งที่ค่าสูงกว่านี้ และอีกครึ่งหนึ่งที่ต่ำกว่านี้ครับ ก็เป็นจุดอ้างอิงที่ดีทีเดียว และที่มันน่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ มันมีคนบางกลุ่มนะครับที่ค่า LDLC ที่เราวัดกันปกติเนี่ยอาจจะดูดีมากเลยนะ ดูปกติหรืออาจจะต่ำด้วยซ้ำแต่พอไปเจาะดูค่า ApoB หรือจำนวนเรือจริง ๆ กลับพบว่ามันสูงปรี๊ดเลย เช่น กลุ่มคนที่ผอมๆ แล้วทานอาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำหรือคนที่มีลักษณะอ้วนลงพุงสำหรับคนกลุ่มนี้เนี่ยการตรวจ ApoB มันเหมือนกับการไปเปิดไฟส่องดูความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่นั่นเองครับ ก็สรุปได้เลยนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ ก็คือการเปลี่ยนมุมมองของเราจากการมองแค่ปริมาณ ไปสู่การทำความเข้าใจจำนวนอนุภาคของคอเลสเตอรอลเพราะมันให้ภาพความเสี่ยงที่แท้จริงได้ชัดเจนกว่ากันเยอะเลยครับ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ได้คิดกันนะครับ ผลตรวจคอเลสเตอรอลที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดแล้วจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันยังมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใต้นั้นอีก
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจที่คุณผู้ฟังส่งมาให้เราวิเคราะห์กันนะคะ หลายคนเนี่ยเวลาไปตรวจไขมันในเลือดก็จะคุ้นๆกับค่า LDL ใช่ไหมคะ ที่เขาบอกว่าเป็นคอเลสเตอรอลตัวร้าย ต้องให้มันต่ำๆไว้ แต่ข้อมูลที่เราได้มาวันนี้ ชวนให้คิดนิดนึงค่ะว่า ค่า LDLC ที่เราเห็นกันเนี่ยมันบอกความเสี่ยงโรคหัวใจได้หมดจริงเหรอ หรือว่ามันมีอะไรที่แบบว่าซับซ้อนกว่านั้นที่เราควรรู้กันแน่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาสำรวจข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆค่ะ คือเรื่อง apolipoprotein B หรือ ApoB แล้วก็เรื่องของตัวรับ LDL ที่ตับด้วยนะคะ มาดูกันว่าปัจจัยพวกนี้มันสำคัญกับสุขภาพหลอดเลือดเรายังไง
ครับ เริ่มที่ ApoB ก่อนเลยนะครับ Apolipoprotein B เนี่ยมันคือโปรตีนชนิดหนึ่งครับ ที่ตับเราสร้างเป็นหลักเลย หน้าที่สำคัญของมันก็คือ เป็นส่วนประกอบของอนุภาคไขมันหลาย ๆ ตัวในเลือดเรา โดยเฉพาะเลยนะครับ มันจะเจอ 1 โมเลกุลต่อ 1 อนุภาคบนไขมัน LDL แล้วก็พวก VLDL IDL ด้วยครับ แล้วจุดสำคัญมาก ๆ จากข้อมูลก็คือว่า ไอ้เจ้าอนุภาคไขมันที่มี ApoB เกาะอยู่นี่แหละครับ คือตัวการหลักเลยนะ ที่ทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง หรือ ASCVD ที่เรากลัวๆกัน เพราะงั้นเนี่ยจำนวน ApoB ในเลือดมันก็เลยบอกถึงจำนวนอนุภาคไขมัน ที่แบบว่าพร้อมจะก่อปัญหานั่นเองครับ
อ๋อ ฟังดูเหมือน ApoB เป็นเหมือนป้ายทะเบียน ติดอยู่บนไขมันอันตรายเลยนะคะเนี่ย ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาก็ย้ำเรื่องนี้มาก ๆ เลยค่ะ บอกว่าถ้าใครสามารถคุมระดับ ApoB ให้ต่ำๆได้ตลอดชีวิตเนี่ย อาจจะลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ หรือ CAD ได้ถึงเกือบเกือบ90%เลยนะคะ โห ตัวเลขนี่สูงมากนะคะ แสดงว่า ApoB นี่สำคัญจริง ๆ ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยตามมาเลยค่ะ คือปกติเราตรวจเลือดกันก็จะเห็นแต่ค่า LDLC ที่บอกว่าเป็นปริมาณคอเลสเตอรอล แล้วค่านี้มันต่างกับ ApoB หรือจำนวนอนุภาค LDL ที่เรากำลังคุยกันอยู่ยังไงคะทำไมเราไม่วัด ApoB ไปเลยล่ะคะ ถ้ามันสำคัญขนาดนี้
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะตรงนี้แหละที่คนสับสนกันบ่อยๆ ต้องแยกสองค่านี้ก่อนนะครับ คือค่า LDLC หรือ LDL คอเลสเตอรอลที่เราคุ้นๆกันเนี่ย มันคือการวัดปริมาณครับ หรือจะเรียกว่าน้ำหนักรวมของคอเลสเตอรอลทั้งหมด ที่มันบรรจุอยู่ข้างในอนุภาค LDL ทุกอนุภาคเลยนะครับ ณ เวลานั้น เหมือนเราชั่งน้ำหนักคอเลสเตอรอลทั้งหมดที่ LDL มันขนมานะครับ ส่วน ApoB หรือบางทีก็เรียกว่า LDLP คือ LDL particle number อันนี้เป็นการวัดจำนวนครับ หรือความเข้มข้นของอนุภาค LDL ทั้งหมดที่ลอยอยู่ในเลือด เพราะอย่างที่บอกคือ ApoB มันมี 1 ตัวต่อ 1 อนุภาค LDL เสมอ การวัด ApoB ก็เลยเหมือนกับการนับจำนวนอนุภาค LDL โดยตรงเลยครับ ซึ่งข้อมูลที่เราดูๆกันอยู่เนี่ยก็ชี้ไปทางเดียวกันเลยครับว่า การรู้จำนวนอนุภาค LDL หรือ ApoB LDLP เนี่ยมันสัมพันธ์กับความเสี่ยง ASCVD มากกว่าการรู้แค่ปริมาณคอเลสเตอรอลรวมหรือ LDLC เสียอีกครับ
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ ในข้อมูลมีเปรียบเทียบไว้ด้วยใช่ไหมคะ เหมือนกับว่า ApoB หรือ LDLP คือจำนวนลำเรือทั้งหมดในกระแสเลือดเรา ส่วน LDLC คือปริมาณสินค้าหรือคอเลสเตอรอลทั้งหมดที่เรือทุกลำบรรทุกรวมกัน ข้อมูลบอกว่าการมีเรือหลายลำคือ ApoB LDLP สูงเนี่ย ถึงแม้แต่ละลำอาจจะเล็ก บรรทุกของได้ไม่เยอะ ก็อาจจะอันตรายกว่าการมีเรือน้อยลำแต่ลำใหญ่บรรทุกของได้เยอะมาก ซึ่งอาจทำให้ค่า LDLC เท่ากันหรือสูงกว่าก็ได้ เพราะยิ่งเรือเยอะ โอกาสที่เรือจะไปเกยตื้น ไปชนผนังหลอดเลือด มันก็เยอะขึ้นตามจำนวนเรือไม่ใช่ตามปริมาณของรวมๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบแบบนั้นชัดเจนมากครับ ส่วนที่ถามว่าทำไมเราไม่ตรวจ ApoB กันเป็นประจำ ก็ในทางปฏิบัติเนี่ย การตรวจ LDLC มันยังแพร่หลายกว่า เข้าถึงง่ายกว่า ทั้งเรื่องห้องแลบ เรื่องค่าใช้จ่ายด้วยครับ การตรวจ ApoB หรือ LDLP โดยตรงก็เริ่มมีใช้มากขึ้นนะครับสำหรับเคสที่ต้องการดูความเสี่ยงลึกๆ แต่ยังไม่ทั่วไปเท่า แต่ว่าค่า LDLC ก็ยังพอดูคร่าวๆได้นะครับ โดยเฉพาะถ้ามันสูงมากๆ หรือต่ำมากๆไปเลย เช่น ถ้า LDLC ออกมาแบบ 600-700 มิลลิกรัมดีซิลิตรอย่างเงี้ย ไม่ว่าเรือจะใหญ่หรือเล็ก จำนวนเรือหรือ ApoB หรือ LDLP มันต้องเยอะมากๆอยู่แล้ว อันนี้ความเสี่ยงสูงชัดเจนครับ แต่ถ้า LDLC กลางๆ เช่น100เนี่ย ตัวเลขนี้อาจจะมาจากเรือใหญ่ไม่กี่ลำ หรือเรือเล็กๆ เยอะๆ ก็ได้ ซึ่งแบบหลังคือเรือเล็กเยอะๆ เนี่ยมันเสี่ยงกว่าตามข้อมูลที่เราดูอยู่ แต่ LDLC อย่างเดียวอาจจะบอกไม่ได้ชัดเจนครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปคือ ApoB หรือ LDLP คือการนับจำนวนอนุภาค ซึ่งข้อมูลบอกว่าสำคัญกว่าปริมาณคอเลสเตอรอลหรือ LDLC อะในข้อมูลมีพูดถึงค่า non HDLC ด้วย อันนี้คืออะไรคะ แล้วมันเกี่ยวกันยังไง
อ๋อ ใช่ครับ non HDLC ก็น่าสนใจครับ คำนวณง่ายๆเลย เอา total cholesterol ลบด้วย HDLC หรือไขมันดี ค่าที่เหลือเนี่ย มันจะรวมคอเลสเตอรอลที่อยู่ในอนุภาคไขมันเกือบทุกชนิดเลยที่มี ApoB เกาะอยู่ ไม่ใช่แค่ LDL นะครับ รวม VLDL IDL ด้วย มันเลยถือว่าเป็นตัวแทนของ ApoB ที่อาจจะดีกว่า LDLC เพียวๆ แล้วก็เริ่มมีการใช้ประเมินความเสี่ยงมากขึ้นเหมือนกัน เพราะมันสะท้อนภาระรวมๆของไขมันอันตรายด้วยค่อนข้างดี แล้วก็คำนวณได้จากผลเลือดปกติทั่วไปครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าเราก็มีวิธีประเมินจำนวน ApoB ทางอ้อมที่ดีขึ้นจากค่า non HDLC ได้ด้วย ทีนี้พอเรามีอนุภาค ApoB ลอยๆ ในเลือดแล้ว ร่างกายเรามีวิธีกำจัดมันออกไปยังไงคะ อันนี้คือเกี่ยวกับตัวรับ LDL ที่ตับที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกใช่ไหมคะ
R ซึ่งมีเยอะที่สุดเลยบนผิวเซลล์ตับครับ ตัวรับนี้ทำงานเหมือนท่าเรือหรือประตู คอยดักจับ LDL แล้วก็เอาเข้าไปในเซลล์ตับเพื่อจัดการต่อไป เป็นกระบวนการสำคัญเลยครับในการคุมระดับไขมันในเลือด
แล้วท่าเรือหรือตัวรับที่ตับเนี่ยมันเลือกไหมคะ หรือว่าจับ LDL ทุกแบบเหมือนกันหมดเลย
นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญเลยคือตัวรับ LDLR ที่ตับเนี่ยมันทำงานได้ดีที่สุดกับ LDL ที่มีขนาดรูปร่างปกติ หรือที่เรียกว่า LDL Pattern A ครับ พวกนี้จะค่อนข้างใหญ่หน่อย ความหนาแน่นต่ำ เหมือนเรือขนาดพอดีท่าเทียบ เข้าเทียบได้เร็วกำจัดออกจากเลือดได้เร็ว มีประสิทธิภาพ แต่ปัญหาจะเกิดเมื่อ LDL มันมีลักษณะผิดเพี้ยนไปครับ ซึ่งข้อมูลก็บอกไว้หลายแบบ เช่น 1 คือกลายเป็น LDL ที่เล็กและหนาแน่นมาก หรือ small dense LDL ที่เรียกว่า pattern B ข้อมูลบอกว่าพวกนี้ตัวรับ LDLR จับได้ไม่ดีเท่าแบบปกติครับ 2 คืออาจจะใหญ่กว่าปกติมากๆ หรือมีพวกไตรกลีเซอไรด์ปนอยู่เยอะทำให้รูปทรงมันเปลี่ยนไป ผลก็คือ LDL ที่ผิดปกติพวกนี้ครับ จะถูกตัวรับ LDLR ที่ตับจับได้ยากขึ้น หรือช้าลงมากๆทำให้มันค้างอยู่ในเลือดนานกว่าเดิม ส่งผลให้ระดับ ApoB หรือ LDLP โดยรวมในเลือดสูงขึ้น แล้วก็เพิ่มโอกาสที่มันจะไปสะสมในผนังหลอดเลือด เกิด ASCVD ได้ในที่สุดครับ
โห แปลว่าไม่ใช่แค่จำนวน ApoB LDLP ที่สำคัญ แต่คุณภาพหรือลักษณะของ LDL ก็มีผลมากกับการที่ร่างกายจะกำจัดมันออกไป ถ้าเรามี LDL ที่ตัวรับจับยากเยอะๆ ก็เสี่ยงสูงขึ้นได้เหมือนกัน แล้วอะไรเป็นตัวกำหนดลักษณะ LDL ที่ร่างกายสร้างขึ้นมาคะ มันมาจากไหนบ้างคะ
แหล่งผลิตหลักก็คือตับเราเองครับ ตับจะสร้างแล้วก็ปล่อยอนุภาคไขมันที่มี ApoB ออกมาหลายชนิดเลย ทั้ง VLDL ซึ่งเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็น IDL แล้วก็เป็น LDL ในเลือดต่อไป แต่มีข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญอย่างดรโทมัสเดย์สปริงที่อยู่ในข้อมูลเรานะครับ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วตับเนี่ยสามารถสร้างแล้วก็หลั่ง LDL ออกมาโดยตรงได้ด้วยนะ ไม่ต้องมาจาก VLDL เสมอไป ในภาวะปกติเขาคาดว่า LDL ประมาณ 38-40%มาจากตับโดยตรงเลยครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ การทำงานตรงนี้ของตับมันเปลี่ยนไปได้ตามภาวะเมตาบอลิซึม โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงๆครับ ข้อมูลบอกว่าในภาวะแบบนั้น การสร้าง LDL โดยตรงจากตับจะลดลง เหลือแค่ประมาณ 27%แต่ตับจะหันไปสร้าง VLDL ที่ใหญ่ๆ มีไตรกลีเซอไรด์เยอะๆ มากขึ้นแทน ซึ่ง VLDL พวกนี้พอออกมาในเลือดแล้ว ผ่านกระบวนการต่างๆ เนี่ย มันมักจะกลายเป็น LDL ชนิด small dense LDL หรือ SDLDL คือไอตัวเล็กหนาแน่นที่เราเพิ่งคุยกันไปว่า มันจับกับตัวรับ LDLR ได้ไม่ดีกำจัดยาก นั่นแหละครับ
โอ้โห ข้อมูลนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันเชื่อมโยงภาวะเมตาบอลิซึมอย่างไตรกลีเซอไรด์สูง เข้ากับการเปลี่ยนชนิดของ LDL ที่ร่างกายสร้าง ซึ่งก็ส่งผลต่อการกำจัด ApoB แล้วก็ความเสี่ยง ASCVD โดยตรงเลย พอเราเข้าใจกลไกพวกนี้แล้ว ข้อมูลที่เราได้มาก็มีข้อสังเกตเกี่ยวกับคนบางกลุ่มด้วยนะคะ ว่าอาจจะมี การตอบสนองของค่าไขมันโดยเฉพาะ LDLC ที่ต่างออกไปเวลาปรับการกิน เช่น กินคาร์โบไฮเดรตต่ำมากๆ กลุ่มเหล่านี้มีใครบ้างคะตามข้อมูล
มูลระบุถึงกลุ่มคนที่อาจจะเจอว่าค่าไขมันรวมหรือ TC แล้วก็โดยเฉพาะ LDLC เนี่ยสูงขึ้นมากๆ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 เวลากินอาหารคาร์บต่ำมากๆนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตจากข้อมูลที่เขารวบรวมมา ไม่ใช่คำแนะนำหรือการตัดสินนะครับ กลุ่มที่พูดถึงก็มี กลุ่มแรกคือ คนที่น้ำหนักตัวน้อย หรือค่อนข้างผอมครับ ข้อมูลใช้เกณฑ์ BMI ประกอบ เช่น อาจจะต่ำกว่า 14.8 หรือ 23 ตามที่ระบุไว้ กลุ่ม 2 คือ คนที่ข้อมูลใช้คำเปรียบเลยลักษณะทางกายภาพหรือเมตาบอลิซึม เช่น body type สายแป้ง อันนี้อาจจะหมายถึงคนที่ไวต่อคาร์บ ทรงพุงตับ อาจจะหมายถึงไขมันสะสมแถวท้องเยอะ หรือไทรอยด์ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับการทำงานของต่อมไทรอยด์คำพวกนี้อาจจะต้องตีความเพิ่มนะครับ แต่เป็นข้อสังเกตจากข้อมูลเขา แล้วก็กลุ่มที่ 3 ที่มีการศึกษามากขึ้น คือกลุ่ม Lean Mass Hyperresponders หรือ LMHR ตามข้อมูลคือ คนกลุ่มนี้มักจะผอม แต่กล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะ พอกินอาหารคาร์บต่ำมากๆ หรือคีโตเนี่ย ร่างกายจะตอบสนองโดยมี LDLC สูงขึ้นมาก แล้วก็ HDLC หรือไขมันดีก็สูงขึ้นด้วย พร้อมกับไตรกลีเซอไรด์ที่ต่ำมากๆครับ
ขอย้ำอีกทีนะคะว่านี่เป็นแค่ข้อสังเกตจากกลุ่มตัวอย่างในข้อมูลที่เราได้มาเพื่อประกอบความเข้าใจนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนในกลุ่มนี้ต้องเป็นแบบนี้หรือเป็นคำแนะนำอะไรนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกข้อมูล ApoB อนุภาค LDL แบบต่างๆ แล้วก็บทบาทสำคัญของตัวรับ LDL ที่ตับกันไปเยอะเลยทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะว่า การมองแค่ LDLC อาจจะไม่พอจริงๆ แล้วจำนวนอนุภาคที่มี ApoB หรือ ApoB LDLP เนี่ยน่าจะเป็นตัวบอกความเสี่ยง ASCVD ที่ตรงประเด็นกว่า
ใช่ครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมเรื่องประสิทธิภาพของระบบกำจัดด้วย โดยเฉพาะการทำงานของตัวรับ LDL ที่ตับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ถ้าตัวรับทำงานไม่ดี หรือ LDL มันดันเป็นแบบที่ตัวรับจับยาก เช่น SDLDL มันก็จะนำไปสู่การสะสม ApoB ในเลือด แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงได้เหมือนกันครับ มันทำงานคู่กันไป
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามชวนคิดเป็นการบ้านทิ้งท้ายนะคะ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าทั้งจำนวน ApoB และคุณภาพของอนุภาค ซึ่งส่งผลต่อการจับกับตัวรับเนี่ยมันสำคัญทั้งคู่ มันมีปัจจัยอะไรในชีวิตประจำวัน หรือภาวะเมตาบอลิซึมของเรา ที่ข้อมูลชี้ว่าอาจจะส่งผลต่อชนิดหรือคุณภาพของ LDL ที่ตับเราสร้างขึ้นมาบ้างคะ เช่น อะไรที่อาจจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างเจ้า SDLDL ตัวปัญหามากขึ้น แล้วถ้าเราปรับปัจจัยพวกนั้น เพื่อส่งเสริมให้ร่างกายสร้าง LDL ที่มีคุณภาพดี คือจับกับตัวรับง่าย ควบคู่ไปกับการคุมจำนวน ApoB โดยรวม การมองภาพรวมแบบนี้อาจจะช่วยลดความเสี่ยง ASCVD ได้ยั่งยืนกว่าการพยายามลดแค่ตัวเลข LDLC อย่างเดียวหรือเปล่า ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ น่ากลับไปขบคิดศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไปค่ะ